สวัสดีหมอโมเซียว เพื่อนเพื่อนนักเทรดเดอร์ทุกท่าน วันนี้ก็มาเทรด อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา เทรดช่วงกลางวัน บ่าย 4ประมาณนี้นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ จะได้ถอนไหมเมื่อวานนี้เท่าทุนเมื่อวาน ไม่ขาดทุนแล้วก็ไม่ได้กำไร แม่เมื่อวานนี้น่าเสียดายนะเมื่อวานนี้ ไม้ที่3ลอดไป มาลุ้นวันนี้ไม้นี้ ขึ้นไปอีกดิไม้นี้ มาเจอแล้วครับเจอคู่นี้ ไม้แรกแหกหมานเด้อ พวก เข้าไปแล้ว คู่เงินออสเตรเลียกับแคนาดา อยู่ใต้นะผมเข้าเพราะมันอยู่ใต้เส้น EMA 5 มันอยู่ใต้ 100% เลยคือเนื้อมันอยู่ใต้หมดเลย ถือว่าโอกาสที่จะลงเยอะหลายเปอร์เซ็นต์เลย ผมก็เลยจัดไปซะ ว้าว สวยงามมากเลยครับ จังสี่มันต้องถอน
อ้ายอ้ายขอหมอลำหน่อยค่ะ
ไม้แรกจบไปแล้ว ตามเทรนเลยครับ คือถ้าอยู่ใต้ เส้น BB กลางกับเส้น EMA นี่ถือว่าเป็นเทรนลง ขอเป็นสีแดงอยู่ใต้นี่ถือว่าเป็นเทรนลงผมไม่ได้ดูเทรนรวมนะครับผมจะดูแค่นี้แหละครับ ถ้ามันอยู่ใต้2เส้นสีแดงอยู่ใต้2เส้นแสดงว่ามันอยู่ในเทรนลง เดี๋ยวหาคู่ใหม่ วันนี้ ไม่ตื่นเต้นมากวันนี้ น่าจะได้ถอน ถ้าไม้แรกชนะผมก็จะเอามาหาร2จากทุนทั้งหมดทั้งกำไรทั้งทุนหาร2เพื่อจะย่นเวลาไม่ให้มันสี่ไม้เหมือนแต่ก่อนนี่คู่นี้คู่เดิม น่าจะได้นะคู่นี้น่าจะ ขึ้นนาน ได้แล้วคู่นี้ คือให้มันย่อขึ้นไป ใกล้เคียงกับเส้น EMA 5 หรือว่าทะลุขึ้นนิดหนึ่งจะสวย นี่ไม้ที่2ไม้นี้13เหรียญเลยเนาะไม้นี้ สำหรับทุนน้อยๆแบบเราก็ แบบนี้แหละแต่ก่อนผมก็เคยเติมแบบฝากแบบเยอะๆ เป็นพันเป็น500เหรียญ แบบว่า ทุนจากการ เก็บสะสมไว้หลายหลายเดือนนี้ผมก็มาทุ่มเทกับนี้ก็เสียไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เริ่มบริหารทุนแบบใหม่ แบบไม่โลภมาก สำเร็จไปไหมนี่ เอาทีละน้อยทีละน้อย ลองฝากวันละ 20 ดอลลาร์ดู เอากำไรประมาณ 30 กว่าเหรียญก็ถอน ยังไม่ถึงขั้นเอาไปให้ถึง 100 เหรียญ 20 ไป 100 เหรียญค่อยถอน น่าจะใช้เวลานาน น่าจะเสี่ยงหน่อย นี่เอามาหาร 2 อีกแล้ว ทุนกำไรก็มาหาร 2 ไม้ที่ 3 ถ้าชนะไม้นี้ก็จะได้ถอนเลยวันนี้ ก็จะได้กำไรงามโอ้ไม้นี่ sideway หน่อยไม่ใช่ คู่นี้ sideway หน่อย ยูโรแคนาดา ยูโรแคนาดา คู่ไหนน่าเข้าอีก วันนี้ไม่รีบร้อนมาก เพราะว่าเมื่อคืนนี้รีบร้อนเกินไป ก็เลยกดไม้สุดท้าย แบบว่าไม่ครบ ยังไม่ครบสูตร คิดว่ามันเข้าสูตรแล้ว รีบกดอ้าว กดเสร็จแล้วดูไปดูมามันยังไม่ครบสูตรเท่าไหร่ ก็เลยพ่ายไปเมื่อวาน วันนี้ไม้สุดท้ายต้องใจเย็นๆแล้วลองคอมเมนต์ได้นะครับ พี่ๆคนไหนบริหารเงินแบบไหน ผมก็พยายามไปหาฟัง mindset จาก Coach Dome ก็ได้ mindset มาดี ก็เริ่มควบคุมอารมณ์ เริ่มมีวินัย จัดไปอีกแล้วไม้สุดท้ายไม้นี้ก็อยู่เหนือเส้น EMA แล้วก็อยู่เหนือเส้นกลางของ BBB ก็มั่นใจนะไม้นี้ก็หวังว่าจะได้ถอนนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้โอ้ใจเต้น ใจเต้น เย้ ได้ถอนเลยเว้ยวันนี้ รวมทั้งทุนรวมทั้งกำไร58 ดอลลาร์กว่า ก็ลบ58 58ลบ20ลบออกลบทุนออก20ก็ได้กำไร30 37เพราะว่าถอนก็มันหักเอาค่าธรรมเนียม1เหรียญ ถือว่าได้กำไร1,000 กว่าบาทวันนี้ เพื่อนๆนักเทรดเดอร์ท่านใดอยากให้กำลังใจหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้นะครับใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเล่นหรือยังไม่เคยโหลดดาวน์โหลดแอปมันก็สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปผมได้นะครับผมมีแอปให้ดาวน์โหลด มาทดสอบเล่นกันฝึกเล่นกันมีเงินปลอมมีเงิน demo ให้ฝึก ครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ใช่ใช่ใช่ครับใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
คนที่เข้ามาใหม่ฝากกด Like กด Share กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยนำเด้อกดมองหูบคอยเลยโอเคขอบใจหลายๆ